ผมนิดนึง ขอสายตามุ่งมั่นให้ผมหน่อย
อาจจะขอเท่ๆก่อน
คุณต่อย
ณตอนนี้ครับเรามีนักกีฬาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบเก้า คนนะครับที่ qualify เรียบร้อยแล้ว เราจะได้เข้าไปร่วมการแข่งขันของพาราลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่ปารีสนะครับทั้งหมดเนี่ยก็ สิบห้า ชนิดกีฬานะครับพูดถึงความพร้อมก็พร้อมมากนะครับตอนนี้เองก็มีนักกีฬาเริ่มเดินทางไปเก็บตัวแล้วที่ฝรั่งเศสนะครับ ก็จะไปอยู่ที่นั่นก่อนเริ่มการแข่งขันเกือบเดือนหนึ่งนะครับเพื่อไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่นั่นปรับกับเวลาปรับกับอากาศนะครับแล้วก็จะมีบางชนิดกีฬาที่เรายังจะเก็บตัวอยู่ที่กรุงเทพเพราะว่าจะสะดวกกว่าสำหรับเขาครับต้องเริ่มตั้งแต่ต้นนะครับว่าชุดพิธีเปิดเองเนี่ยเราก็เป็นชุดเดิมๆมาหลาย เกมแล้วนะครับทางคณะกรรมการบริหารของพาราลิมปิกเองเนี่ยก็มีการคุยกันบอกว่าเราอยากมีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับก็เลยมีการคุยกันเรื่องอยากเปลี่ยนแปลงชุดพิธีเปิดจริงๆหลักๆก็เป็นการร่วมงานกับทาง Pipatchara นะครับเพราะว่าเราก็ไปสอบถามนักกีฬานะครับว่าความต้องการของเขาคืออะไรจากชุดพิธีเปิดนักกีฬาของเราเองก็เป็นนักกีฬาพิการนะครับก็จะมี limitation บางส่วนนะครับก็ไปรับโจทย์มาโจทย์หลักๆก็คือต้องให้เขาสบายขยับง่ายไม่อึดอัดไม่ร้อนหลังจากรับโจทย์มาเนี่ยก็มา work กับทาง Pipatchara ว่าจะให้เสื้อผ้าพิธีเปิดออกมาเป็นยังไงนะครับแต่ที่พิเศษกับทาง Pipatchara ด้วยคือเขาก็ตอบโจทย์ทางด้านใช้สิ่งของบางอย่างที่มาจากรีไซเคิลนะครับเกมรอบนี้ Paris สองพันยี่สิบสี่ ที่เริ่มใช้ คอนเซปต์ของ sustainability นะครับ มันก็จะมีอย่างที่เราใช้รองเท้าที่มาจากของ recycle หรือกระเป๋านะครับ เดี๋ยวฝากพี่น้องที่บ้านนะครับ เป็นกำลังใจและเชียร์ให้นักกีฬาเราด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆ หลังจากโอลิมปิกจบเนี่ยจะมีการแข่งขันพาราลิมปิกนะครับ จาก ยี่สิบแปด สิงหาถึงวันที่ แปด กันยานะครับ ก็ฝากพี่น้องที่บ้านนะครับ เป็นกำลังใจให้นักกีฬาของเราด้วยนะครับ เพราะเขาก็ไปทำผลงานแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้พี่น้องคนไทยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
สำหรับ สอง รายการที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถไปคว้ารายการ World Cup นะครับ ได้ทั้ง สอง รายการนะครับ ได้เหรียญทองกลับมา ก็ตอนนี้ก็รู้สึกรู้สึกมั่นใจครับว่าเอ่อเราสามารถคว้าเหรียญรางวัลในพาราลิมปิกนี้ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าก็ทั้งผลงานทั้งอันดับตอนนี้ก็ยังอยู่มือหนึ่งของโลกอยู่ครับผม ก็รู้สึก เท่มากครับ ก็มีทั้งแขนกุดแขนยาวให้เราได้เลือกใส่นะครับ แล้วก็เนื้อผ้านิ่มสบายครับ ก็น่าจะเหมาะกับการเดินทางไกลๆอยู่ครับ เวลาบินสัก สิบห้า ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับก็ได้ดูในทาง Facebook อยู่ครับ ก็มีพี่ประวัติ พี่วันชัยนะครับ ที่ว่าถ่ายลงโปรโมทใน Facebook เห็นด้วยทุกทุกประการเลยครับ ที่เขาพูดมาก็คือเหมาะเหมาะสำหรับคนพิการครับ ก็คืออานักกีฬาคนที่ไม่มีแขนก็สามารถมีแขนกุดให้ให้สวมใส่อะไรอย่างเงี้ยครับ เนื้อผ้าก็สบายครับผม ขอแรงใจแรงเชียร์นะครับ จากพี่น้องชาวไทยนะครับ ร่วมเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทัพนักกีฬาพาราลิมปิกนะครับ ที่จะไปแข่งพาราลิมปิกที่ปารีสนะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ แปด กันยา ก็อยากให้ส่งกำลังใจนะครับ ให้กับนักกีฬาเยอะๆนะครับ แล้วก็เชื่อว่านักกีฬาพารานะครับ ก็จะคว้าเหรียญรางวัลมาให้คนไทยทุกๆ คนได้ชื่นชมแน่นอนครับผม